ครับผู้ชมทางบ้านครับเรากลับเข้ามาสู่รายการกันต่อนะครับเมื่อกี้เราก็คุยกันไปแล้วนะครับในเรื่องราวของฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์คือ growth hormone นะครับเราฟังมาแล้วว่าบางคนเนี่ยบางทีมัน
ใช่ ใช่
drop มันตกแล้วเนี่ย
อืม
มันก็แย่นะทำให้เราแก่ขึ้นทำให้ผิวหน้าโครงสร้างหน้าหย่อนคล้อยผิวหน้าไม่
อ่า
firm ไม่กระชับริ้วรอยตามมานะครับแล้วรวมถึงไขมันก็มาพอกพูนเพราะกล้ามเนื้อไม่สร้างแล้วที่มีอยู่มันก็เกิดเขาเรียกว่าการขยายตามแนวกว้าง
อืม เออ อืม เออ
ไม่ใช่แนวสูงแล้วเพราะว่าอายุเราก็มากขึ้นใช่ไหมครับเพราะเราพักผ่อนไม่ดี
อืม ใช่ อืม
นะครับช่วงนี้นะครับเราจะต้องมีวิธีการวิธีการพี่หมอที่เราจะกระตุ้น
อืม
growth hormone ให้เราดีขึ้น
ก็คือว่าการ boost growth hormone ด้วยตัวเองนะ ถ้าเรายังไม่ต้องพึ่งพา growth hormone จากภายนอกเนี่ยทำได้ยังไงบ้าง อย่างที่บอกมันเป็นฮอร์โมนที่ไวกับไลฟ์สไตล์ดังนั้นถ้าไลฟ์สไตล์ทำให้ฮอร์โมนมันลดลงไลฟ์สไตล์ก็น่าจะ boost ให้ฮอร์โมนมันกลับขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับไลฟ์สไตล์ต่อไปนี้คือไลฟ์สไตล์ที่ดีสำหรับการ
อืม อืม
boost growth hormone นะครับได้แก่หนึ่งการทานอาหารที่มีโปรตีนสูง เพราะว่า growth hormone เนี่ยมันมันสร้างมาจากกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับนะแล้วตัวมันเนี่ยเมื่อมันสร้างมาแล้วมันออกฤทธิ์แป๊บเดียว
อืม
มันจะไปที่ตับแล้วให้สร้างตัวตายตัวแทนหรือ messenger เนี่ยนะครับทำงานแทนมันซึ่งมีอายุยาวนานกว่าไอ้การสร้างตัวนั้นเนี่ยเกิดจากการทานโปรตีนสูงๆด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นในกลุ่มเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพที่ดีคือไม่โดนความร้อนสูงเนี่ยเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วเนี่ยถือว่าการบริโภคพวกนี้เนี่ยกระตุ้น
อืม
growth hormone หรือฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์เราได้
อืม
ในขณะเดียวกันการทานอาหารที่มีโปรตีนต่ำๆหรือพวกแป้งพวกน้ำตาลเยอะๆ จะทำให้ growth hormone เนี่ยมันลดน้อยลงนะครับอาหารที่มีไขมันต่ำๆจะกระตุ้น growth hormone แต่กินของมันกินของทอดกินแป้งกินน้ำตาลทำให้ growth hormone มัน
อืม
ลดต่ำลงนะครับ
อืม
นอกจากนี้แล้วนะครับน้ำตาลต่ำๆอย่างเช่นอาหารที่เป็นกลุ่มผักผลไม้มีใยอาหาร
อืม อืม อืม
ดูดซึมอาหารได้ช้านะครับทำให้น้ำตาลเข้าไปสู่ในกระแสเลือดได้ช้าเนี่ย
อืม ครับ
กับกระตุ้น growth hormone ได้ดี แต่อาหารที่เป็นน้ำตาลสูงนะครับอย่างเช่นคุกกี้ช็อกโกแลตไอติมน้ำอัดลมน้ำผลไม้
อืม โอ้ของน่ากินทั้งนั้น
น้ำผลไม้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
บางคนบอกเออเพราะอะไรรู้ไหมน้ำไม่ใช่น้ำผลไม้ไม่ใช่น้ำนางเอกนะ
ครับ
เพราะว่าน้ำผลไม้มันก็ดูดซึมเป็นน้ำตาลได้เลยเหมือนกันดีกว่าน้ำตาลทรายน้ำอัดลมนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเป็นน้ำตาลจากผลไม้
อืม อืม นางเอกต้องอ้วน
เออนะบ้านางเอกใครอ้วน
อ้าวก็พูดประชดไงเออ
อะไร นางเอกอินเดียสิ
เออ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกินมื้อก่อนนอน
อืม
นะครับก่อนนอนแล้วยังทานอยู่เนี่ยทำให้น้ำตาลเนี่ยมันสูงในกระแสเลือดเนี่ยยิ่งกดการหลั่ง growth hormone ใหญ่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ควรทานอาหารมื้อดึกนะครับการทานมื้อดึกเนี่ยไม่ดีการอดอาหารบ้างนิดหน่อยจะดีนะครับนะอาหารมนุษย์ยุคหิน
อ่าฮะ อืม อืม อืม
ก็คืออาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดเห็นเป็นผักเป็นปลาเป็นเป็นชิ้นๆว่ามันทำมาจากอะไรเนี่ยคือคำว่าอาหารมนุษย์ยุคหินหมายความว่าไม่ใช่ว่ามนุษย์ยุคหินไปกินช้างกินเสือกินแมมมอส
อืม กินแมมมอสโอ้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ แต่หมายความว่ามนุษย์ยุคหินเนี่ยมันไม่มีเตาอบไมโครเวฟมันไม่มีวิธีการปรุงการอะไรที่วิลิศมาหราหลายขั้นตอนจับมายังไงก็ปรุงผัดผัดทอดทอดขั้นตอนเดียวแล้วก็ทานเลยนั่นแหละนะครับดีที่สุดอาหารยิ่งผ่านการแปรรูปคุณค่าสารอาหารยิ่งแย่แล้วก็ยังมีสารเคมีสารพิษปนเปื้อนเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็กดการหลั่งของ
เออ อืม อืม
Growth Hormone ด้วยนะครับการอดอาหารบ้างดีนะครับนะการกินอาหารเยอะๆๆๆไม่ดีนะครับแต่การอดอาหารเนี่ยน้อยๆนะครับคืออดมื้อกินมื้อเนี่ยดี
อืม อืม อืม
นะครับนะจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันต่ำอย่างบอกอย่างที่บอกแล้วว่า growth hormone ไม่ค่อยถูกกับน้ำตาล
อืม ครับ
นะนั้นกินแป้งกินน้ำตาลเนี่ยไม่ดี
อืม
นะการที่อดมื้อกินมื้อให้มีช่วงที่น้ำตาล
ลำบากมั่งนะอดอยากอยากอยากมั่งนะ
อดอดหน่อยเนี่ย เออกับกระตุ้น growth hormone ได้ดีกว่านะทางตรงกันข้ามกินมื้อดึกเมื่อกี้พูดแล้วนะครับน้ำตาลสูงปี๊ดอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะยิ่งไปสูงในมื้อดึกเนี่ย
อืม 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 อ่าฮะ
มันจะไปกดการหลั่ง growth hormone เลยนะครับการออกกำลังกายกระตุ้น growth hormone โดยตรงแต่การออกกำลังกายต้องเป็นการออกกำลังกายที่หนักด้วยนะ
อืม
เหมือนนักกล้ามอ่ะ
เล่นเวทนะ
เออจะให้กล้ามเนื้อขึ้นเป็นมัดๆเนี่ย growth hormone ต้องหลั่งด้วยนะ
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าออกกำลังกายยอกยอกแยกแยกยองยองแยงแยงเนี่ยกล้ามไม่ขึ้นหรอกนะแต่ได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเฉยๆแต่ถ้าจะให้กล้ามเนื้อมันเยอะเลยเนี่ยต้องโอ้โหเพิ่มน้ำหนักเพิ่มลูกตุ้มเหล็กเข้าไปนะเพื่อให้มันออกแรงเยอะมันก็จะกระตุ้น
อืม อืม
growth hormone ให้หลั่งออกมาเยอะนะครับตรงกันข้ามกันการไม่ออกกำลังกายเลยชีวิตนุ่งๆดอนๆนั่งเล่นทำงานขึ้นรถเมล์ไปบ้านกลับมานั่งรถทำงานกลับบ้าน
อืม
ทำให้ growth hormone ลดต่ำลงนะครับนะการเข้านอนครับสำคัญมากเลย
อืมอืม อืม
นอนนี่นะครับ ต้องนอนให้พอเมื่อกี้เราบอกแล้วว่านอนเนี่ยต้องนอนประมาณเท่าไหร่
อืม อืม
สี่ห้าทุ่ม
อืม
นะครับนะท่านนอนดึกเนี่ยทำให้ growth hormone ต่ำสังเกตไหมพวกที่ไปเที่ยวไป dance เนี่ยดึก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 
อดกันเลยแก่เพราะพี่หมอบอกว่าต้องเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง
เออ
growth hormone จะทำงาน
เที่ยวได้สามสี่ปีเท่านั้นแหละเลิกเที่ยวทำไมรู้ไหม
เออ อืม มันเหนื่อยมันเพลียมันเปลี้ย
เด็กมันเรียกป้าเรียกลุงแล้วอะเพราะอะไร
ก็มันแก่ไง
ก็ growth hormone มันไม่มีใช่ไหมพวกนี้นะเที่ยงคืนตีมันนอนกี่โมงอะผับมันเริ่มตีสองอะ
เออ กว่าจะกลับมาถึงก็ตีสาม
เออ
ตีสี่
growth hormone ก็ไม่มีเที่ยวอยู่ประมาณสักสองสามปีใต้ตาดำคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าห้อย
อืม นี่ เที่ยวไปเถอะเที่ยวไปเถอะครับ
ใช่ไหม
เออ
นะมันก็มันก็ไม่รอดแล้วนะก็เที่ยวต่อไม่ได้ก็กลับมานอนนอนไม่หลับอีกนะแล้วพวกเที่ยวพวกนี้ไม่ได้นอนดึกอย่างเดียวนะพอดึกดึกปุ๊บหมดแรงหิวกินน้ำตาลต่อกินแป้งกินอะไรต่อ
เออ อืม กินรอบดึกต่อไม่ได้เผาผลาญอีกเออ
แล้วค่อยนอนหลับเพราะถ้าไม่กินนอนไม่หลับอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ยิ่งกด
อืม
growth hormone เข้าไปใหญ่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วควรเข้านอนแต่เนิ่นๆนะใครที่มีปัญหาในการนอนก็อาจจะต้องขยับละ
อืม อืม อืม
นะขยับจากแต่ตีสี่มาตีสามตีสามมาตีสองตีสองมาตีหนึ่งค่อยๆปรับให้เร็วที่สุดนะครับนะนอนได้สี่ห้าทุ่มได้เนี่ยยิ่งดีนะครับถ้าจะให้นอนได้ดีเนี่ยจัดสิ่งแวดล้อมในการนอนด้วยนะครับให้ไฟมืดมิดสนิทปิดทีวีซะ
อืม อืม
นะเครื่องสงเครื่องเสียงหรืออะไรก็ตามที่มันรบกวนเส้นประสาทเราในการนอนเนี่ยให้มันตื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ก็ลดลง นะครับแต่ถ้ายังไม่รอดอาจจะใช้ฮอร์โมนช่วยนะครับเขาบอกว่าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยมันจะช่วย boost นะครับมีแบบอมใต้ลิ้นมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับหรือกรดอะมิโนบางอย่างทริปโตแฟนไทโรซีนอะไรพวกนี้มันจะทำให้เป็นสารสื่อประสาทให้
ครับ อืม
calm down ให้สงบนะไม่ควรใช้ยานอนหลับถ้าไม่จำเป็นเพราะยานอนหลับเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์กดสมองเฉยๆนะครับแล้วก็ใช้ระยะยาวก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงนะครับทำให้ติดยาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ในระยะยาวด้วยนะครับนะแล้วก็มีผลด้วยนะยาพวกนี้มีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนในสมองด้วยดังนั้นพยายามหลับแบบธรรมชาติให้ดีที่สุดนะครับจากสิ่งแวดล้อมอาจจะใช้ฮอร์โมนใช้สมุนไพรอะไรพวกนี้ช่วยได้ภาวะความเครียดครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
เครียดมากเนี่ยไม่ดีแน่นอน
อืม
แต่ growth hormone ต้องเครียดน้อยๆต้องมีบ้างไม่ใช่ไม่มีเออ
นิดนึงขนมจิ้มจิ้ม
การเครียดหน่อยๆเครียดน้อยๆเป็นยังไงบางคนแยกแยะไม่ออกเครียดน้อยๆอย่างเช่นว่าอย่างเช่นเราทำงานเงี้ยเราตั้งเป้าหมายให้
อืม
over budget ไปนิดนึง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มเป็นร้อยยี่สิบ
อืม
เขาบอกการเครียดน้อยเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็หลั่งการ growth hormone ด้วยนะพวกนี้จะทำงานแล้วสนุกเพราะมันลุ้นไงว่า
ครับ อืม เออ
ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้
เออ
แต่ถ้าตั้งเป้าหมายเกินไป สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยากเนี่ยทีนี้ทำไม่ทันปุ๊บเครียดแล้วพอเครียดปุ๊บกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนี้เครียดเยอะเกินไป
เออ มันไปไม่ถึง อืม
ร่างกายอ่อนล้ารู้สึกไม่มีความสุขในการทำงาน
เปี้ยเลย
นี่คือตัวบอกแล้วว่าเครียดเยอะเกินไปแล้วไม่ดีมันต้องเครียดเนี่ยเครียดแล้วมีความสุขแล้วทำงานสนุกสนาน
อืม อืม
แล้วก็เราคิดว่าเราทำได้อย่างเงี้ยโอเคนะครับนะถ้าไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับนะเอ่อถ้าทำแบบนี้แล้วยังไม่โอเคหรือบางทีอายุมากๆเนี่ยบางทีการกระตุ้นแบบนี้เซลล์มันก็หลั่งน้อยละ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็อาจจะหันไปพึ่ง growth hormone ละนะครับซึ่งบางครั้งนี่นะครับก็มีการแอบลักลอบใช้อย่างที่บอกแล้วว่า
อืม อืม
มันใช้ตามท้องเอ่อขอโทษตามทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยยังไม่แนะนำให้ใช้ในในผู้ใหญ่ในเมืองไทยนะเมืองนอกเขาใช้กันละนะครับนะบางทีในกลุ่มนักกีฬามีการแอบลักลอบฉีด
อืม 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 อืม
นะครับต้องระวังนะครับเพราะจริงๆแล้ว growth hormone เนี่ยนะครับมันไม่ได้ซื้อขายกันได้ง่ายๆอันที่หนึ่งและที่สองเนี่ยมันต้องเก็บไว้ในตู้เย็น
อืม ครับ
อุณหภูมิมันต้องต่ำกว่าสี่องศาเพราะตัวมันเป็นโปรตีน
อืม อืม
ถ้ามันเก็บซื้อหิ้วใส่ถุงมาอย่างเงี้ยมันก็เสื่อมหมดแล้วนะ
อืม
ส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่ growth hormone ครับ
อืม
เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามันทำมาจากปัสสาวะของคนตั้งครรภ์ นะซึ่งมันจะมีตัวส่วนหนึ่งที่คล้าย growth hormone มากเลยใช่แล้วมาฉีดบางทีก็เป็นสเตียรอยด์นะที่พวกนักกีฬาไปแอบลักลอบซื้อกันมาใช้นะ
จริงเหรอ อืม อันตรายอ่ะ
ซึ่งระยะยาวมีปัญหา
เออเป็นยังไงอ่ะ
เป็นหมัน
โอ้อันตราย
เออแล้วก็ทำลายกล้ามเนื้อ
โอ้โหย
นะแทนที่จะสร้างกับทำลายสะสมไขมันนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้อันตรายนะครับการให้
เออ โอ้ฟังไว้นะ
growth hormone ทางการแพทย์เนี่ยเอ่อเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องดูอย่างดีเลยนะครับเราไม่ได้ให้สุ่มสี่สุ่มห้าเราจะต้องตรวจวัดก่อนมีฮอร์โมนตัวอื่นบกพร่องไหมถ้าฮอร์โมนตัวอื่นบกพร่องต้องเสริมฮอร์โมนตัวอื่นก่อนเพราะฮอร์โมนพวกนี้ไป
อืม
boost growth hormone ด้วยเหมือนกันดังนั้นการให้ฮอร์โมนตัวอื่นๆที่บกพร่องก่อนไปเสริมเนี่ยก็จะช่วย boost growth hormone ทางอ้อมนะครับนะแล้วนอกจากนี้แล้วการให้
อืม
growth hormone ต้องให้เป็นตัวสุดท้ายเราไม่ได้ให้ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ต้อง boost lifestyle ด้วยเพราะถ้าไลฟ์สไตล์ยังแย่ๆอยู่ให้ growth hormone ไปก็ไม่เกิดประโยชน์แถมจะเกิดโทษด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ
เหมือนเดิมอ่ะ อืม
ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งให้ได้อย่างปลอดภัยเขาเรียกว่า growth hormone secretagogues นะพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพวก amino acid หรือสารบางชนิด ซึ่งเราบริโภคเข้าไปแล้วไปกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองหลั่ง growth hormone ตัวมันไม่ได้
อืม
growth hormone นะพวกนี้บางทีเป็นโปรตีนอมใต้ลิ้นมั่ง เป็นโปรตีน
ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นใช่ไหม
ผสมน้ำ เป็นตัวกระตุ้นไม่ใช่ growth hormone แต่บางคนจะเข้าใจผิดเพราะเขาใช้ชื่อว่า growth hormone เลย
อืม
ไม่ใช่ growth hormone growth hormone กินไม่ได้นะครับอมใต้ลิ้นก็ไม่ได้ มันจะสูญสลายหมด
คล้ายๆกับเมลาโทนินนะสิเป็นตัวกระตุ้นเหมือนกันทำให้หลับ
เออเมลาโทนินก็ได้นะครับ
อืม
growth hormone ต้องเก็บในตู้เย็นแล้วต้องฉีดเท่านั้น ฉีดเข้าใต้ผิวหนังหรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อเท่านั้น
อ่า
ไม่สามารถกินหรืออะไรได้เลย ดังนั้นไอ้สเปรย์พ่นเอยอมใต้ลิ้นเลยไม่ใช่ growth hormone นะครับ เป็นสารไปกระตุ้น ซึ่งพวกนี้ได้ผลดีในคนอายุน้อยๆครับ ถ้าอายุมากๆเนี่ยเกิน สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยไปกระตุ้นมันยังไงมันก็สร้างน้อยอะออกมาก็ไม่คุ้มค่าอยู่ดี แล้วก็เปลืองตังค์โดยใช้เหตุด้วยนะครับ นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ
อืม
growth hormone ครับ
เห็นไหมครับบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราดูแลตัวเองเราก่อนนะ คือจริงๆยังไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ growth hormone แต่เราดูแลตัวเอง
อ่า
boost up จากตัวเราเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน
ใช่
การนอน จัดบรรยากาศนะครับทุกอย่างให้เพียบพร้อมสำหรับการที่เราจะกระตุ้น
อืม อืม อืม
growth hormone นะครับ
อืม
นอนก็นอนสี่ทุ่มซะนะครับ
อืม
ค่อยๆเปลี่ยนบางคนเคยเที่ยวนะครับ ก็ลดภาวะการเที่ยวนะครับ อาจจะเที่ยงคืนเริ่มนอน
อืม
นะครับ เปลี่ยนใหม่อาจจะเป็นห้าทุ่มแล้วค่อยปรับมาจริงๆก็คือเป็นสี่ทุ่ม
อืม
หลังจากนั้นแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น
อ่า อ่า
นะครับ ถ้าเรานะครับยังรู้สึกว่าทำทุกอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้น เราอาจจะมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพหรือ Anti Aging เราจะได้รับคำตอบนะครับ แล้วเราอาจจะมาเจาะเลือดเช็คฮอร์โมนเช็คต่างๆเลยเพื่อเป็นการสอดคล้องและพยุงให้ฮอร์โมนเราดีขึ้น เราจะได้แก่ชาแล้วแข็งแรงกล้ามเนื้อเราก็จะมีขึ้น
ใช่ อือฮึ
นะครับ ดูแลตัวเองนะ อย่าปล่อยให้ทุกอย่างมัน มันอยู่ที่ปลายทางแล้วอะแล้วเราก็จะมาแก้ไขคือการรักษาแล้วนะครับ
อ่าใช่ ใช่
อันนี้จะเป็นการดูแลและ boost up ก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ ช่วงหน้าเรากลับมาพบกันสิครับ ว่าเรามีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมเสมอกับช่วงสุดท้ายครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ